ณ สวนหลวงร.9 มวลหมู่พันไม้จะบอกเล่าให้มนุษย์ รู้ซึ้งถึงคุณค่าของแผ่นดินและสายน้ำ และที่สุดคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงอุทิศพระชนชีพรักษาดินและน้ำ เพื่อก่อเกิดธัญพืชสำคัญ คู่ชีวิตไทย
ภายในเขตเมืองโบราณดงละคร จังหวัดนครนายก เจ้าหน้าที่จากหน่วยศิลปากรที่ 5 กำลังขุดลึกลงไปในชั้นดินเกือบ 2 เมตร เพื่อค้นหาร่องรอยอารยธรรมของผู้คนในดินแดนแห่งนี้ ข้าวสารดำ เป็นโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งสามารถพบตามแหล่งที่เป็นบ้านเมืองโบราณ หรือชุมชนโบราณ ในสมัยทวาราวดีถึงสมัยลพบุรี ลักษณะเป็นถ่านที่เกิดจากการเผาไหม้ข้าวเปลือก ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้น้อย
ไอ้ข้าวสารดำพวกนี้นะฮะจริงๆมันก็คือข้าวสารนะแต่มันดำโดยการเผา มันเป็นข้าวสารซึ่ง มักจะพบตามโบราณสถาน อันนั้นเราอาจจะยืนยันได้ในการทำพิธีกรรม แต่ข้าวสารที่พบในบริเวณอื่นอันนี้เราไม่แน่ใจ ว่ามีการ ใช้ในพิธีกรรมหรือว่าเป็น ข้าวสารที่เกิดจากกิจกรรม ในการ ทำข้าวแล้วร่วงหล่นหรือ เป็นการเจตนาเผาของคนในอดีต เราคงต้องใช้หลักฐานจาก หลักฐานอื่นซึ่ง เคยขุดเจอหรือชาวบ้านพบ ว่าในแถบนี้น่าจะมีอายุอยู่ประมาณศตวรรษที่12ได้14เป็นต้นมา จนถึงประมาณศตวรรษที่18
จากเมล็ดข้าวสารดำที่เพิ่งขุดพบที่เมืองดงละครจังหวัดนครนายก และรอยแกลบข้าวที่ติดอยู่ในอิฐโบราณสถานที่เมืองศรีมโหสถในเขตจังหวัดปราจีนบุรีที่เห็นนี้ รวมทั้งร่องรอยแกลบข้าว ในอิฐที่พบในโบราณสถานจังหวัดต่างๆ อีกถึง108แห่ง ทำให้สามารถยืนยันว่า ในประเทศไทยมีการปลูกข้าวมาแล้วนับเป็นพันๆปี ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นแหล่งปลูกข้าวที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในขณะที่คนในสยามประเทศ ก็ยกย่องและเห็นคุณค่าของข้าวมาแต่บรรพกาล ดังปรากฏในกฎหมายลักษณะลักทรัพย์ สมัยพระเจ้ามังรายมหาราชมาตรา1ที่ระบุว่า ข้าวเป็นของประเสริฐกว่าทุกสิ่ง ข้าวเป็นของวิเศษเลี้ยงชีวิตคนทั้งหลาย ยิ่งกว่านั้นผู้เป็นพระมหากษัตริย์ ยังต้องทรงรับภาระหน้าที่ในฐานะเกษตรบดี อันหมายถึง ผู้เป็นเจ้าแห่งที่นา ผู้ปกครองป้องกันนาให้พ้นอันตราย นับแต่อดีต คนไทยได้สร้างพิธีกรรมต่างๆขึ้น เพื่อเป็นความหวังในยามผจญกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติ และเพื่ออำนาจศักดิ์สิทธิ์อำนวยให้ผลผลิตเจริญงอกงาม แต่พิธีกรรมเหล่านี้ ไฉนเลยจะช่วยบำรุงขวัญ และบันดาลความอุดมสมบูรณ์ ได้เท่ากับการที่พระผู้ทรงเป็นเกษตรบดีของแผ่นดิน ได้อุทิศพระองค์ ลงมารองรับผู้มีชีวิตอยู่กับผืนนา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ100 ปี พื้นที่กว่า 150,000 ตารางวา ทางด้านตะวันออกของพระราชวังสวนดุสิต เป็นทุ่งนาซึ่งเรียกกันในสมัยนั้นว่าทุ่งส้มป่อย และณทุ่งส้มป่อยนี้เอง ที่ในบางวโรกาส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ปัจจุบันทุ่งส้มป่อยนี้คือสวนจิตรลดา อันเป็นที่ตั้งของพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เป็นเรื่องที่มาสอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ ที่หลังจากพระราชพิธีแรกนา ได้ถูกงดเว้นไปตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในปี 2475 เป็นเวลาถึง 28 ปี ทุ่งส้มปล่อย สถานที่ประกอบพระราชพิธีแรกนาในอดีต ก็ได้กลับมาเป็นศูนย์กลางแห่งการฟื้นฟูพระราชพิธีแรกนาขวัญ และความสำคัญของข้าว ที่มีต่อแผ่นดินไทย อันบังเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาอันลึกซึ้งของเกษตรบดีผู้ครองแผ่นดินองค์ปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2496 กองการข้าว ซึ่งขึ้นอยู่กับกรมเกษตรกรรม ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกรมการข้าว ทำหน้าที่รับสนองพระราชดำริ ในการค้นคว้าทดลองเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว ตลอดจนความรู้เรื่องการรักษา การสีข้าว และแล้วในวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 พระราชพิธีพืชมงคลครั้งแรก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ประกอบขึ้นในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระองค์ทรงตั้งสัตยาธิษฐานสรรเสริญพระพุทธคุณ ให้ข้าวและพืชผลงอกงามบริบูรณ์ทั่วราชอาณาเขต โดยพืชพันธุ์ที่ใช้ในพิธีตั้งสัตยาธิษฐานนี้ จะพระราชทานให้นำไปใช้ในพระราชพิธีวันถัดไป วันรุ่งขึ้น 11 พฤษภาคม การประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ได้จัดขึ้นณพระพราพิธี บริเวณท้องสนามหลวง โดยหม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริจักรพันธ์ ในฐานะอธิบดีกรมการข้าว ทำหน้าที่พญาแรกนาขวัญ หลังจากเสร็จพิธี เมล็ดข้าวพระราชทานที่ถูกหว่านอยู่บนพื้นมณฑลพิธี ก็ได้ถูกชาวนา ที่แห่แหนมาจากทุกสารทิศ เข้าแย่งชิงกันเก็บไปเพื่อเป็นขวัญแห่งผืนนาของตน
พอ พระเจ้าอยู่หัวแกเสด็จเพลง อาคาวอจบก็กลับพอกลับเขาท่านขึ้นรถแล้วก็ชาวนาก็เข้าแย่งกันโดยโถมก็เพราะทั้งสี่ด้าน เข้าไปแย่งคุยหาคุยข้าว พันกัน ก็บางคนก็ถามว่าไปไหนเขาว่าอยากไปขายบ้างบางคนก็ว่าจะเก็บเอาไป ทำฝันถุงบ้างนะแล้วผมก็ไปเดินเดินเดินค้นในฝนมันตกอยู่ก็ได้มาประมาณ 3-4 เม็ดนะไม่มากมันปนกับโคลนปนกับอะไร แล้วก็ได้มาก็เก็บใส่ถุงมา
ในขณะที่พิธีกรรมเกี่ยวกับข้าว ได้รับการฟื้นฟูเพื่อผลทางด้านจิตใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประสานความศักดิ์สิทธิ์แห่งประเพณีโบราณ เข้ากับการทรงงานค้นคว้า เพื่อให้ผลที่แท้จริงในทางปฏิบัติด้วยในเวลาเดียวกัน ดังนั้น ในปีพุทธศักราช 2504 พื้นที่ว่างในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ด้านสนามม้าราชตินามัย ก็ได้กลายเป็นแปลงนาทดลองปลูกข้าว เพื่อใช้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานในพิธีแรกนา ควายเหล็ก หรือแทรกเตอร์คันนี้ ได้พระราชทานแนวความคิดให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลสร้างขึ้นสำหรับไถนาภายในประเทศ โดยคำนึงถึงความแข็งแรงทนทานราคาถูกและง่ายต่อการใช้งาน ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงขับรถไถนาควายเหล็ก ตลอดจนทรงหว่านข้าวด้วยพระองค์เอง โดยข้าวพันธุ์แรกที่ทรงปลูกเป็นข้าวหอมชื่อนางมน เพื่อให้ครบถ้วนตามประเพณีโบราณ ในวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2504 จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิธีทำขวัญข้าวหรือขวัญแม่โพสพขึ้นณแปลงนาทดลอง ขณะที่ต้นข้าวอยู่ในระยะตั้งท้องเพื่อรอวันจะออกรวง โดยจัดตั้งศาลแม่โพสพ ปักฉัตร9 ชั้นทำด้วยรวงข้าว ปักธงสีต่างๆรอบแปลงนา มีการแต่งบทร้องทำขวัญแม่โพสพ พร้อมด้วยการจัดเตรียมเครื่องหอมสำหรับแม่โพสพ ตลอดจนถึงการอาบน้ำตัดแต่งใบข้าว
หลังจากที่ชาวนาได้ปักดำคือปลูกต้นข้าวไปแล้วประมาณ 30-40 วันนะระยะนั้นข้าวกำลังเจริญเติบโตงอกงามดีมากนะข้าวกำลังเขาเรียกว่าข้าวอยู่ในและเวลาตั้งท้องเพื่อจะเตรียมการออกดอกนะ ทีนี้ข้าวเนี่ยบางพันธุ์ ด้วยความ งามมากถึงมันเกิดอาการเหลือใบ ชาวนาก็จะมีอุบายขึ้นว่า ทำพิธีขวัญข้าวนะก่อนที่จะทำพิธีก็ตั้งศาล ขึ้นแล้วก็ปักธงบริเวณนาธงนั่นก็เป็นอุบายชนิดหนึ่งเพื่อเวลาข้าวออกดอกแล้วมันจะได้การนกต่างๆที่จะมากินข้าวในนาส่วนการตัดแต่งใบข้าวก็เพื่อจะไม่ให้ข้าวมันล้มเมล็ด ข้าวจะไม่รีบ
ลูกตัดผมตัดเข้าให้แม่แต่งเนื้อแต่งตัวใส่แต่งเนื้อแต่งตัวจ้ะ
ผลผลิตก็จะ ดีขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เข้ากับ หลักวิชาการสมัยใหม่พอดีนะฮะเขาเรียกว่า
ตัดผมตัดเข้าจ้ะนะ ลูกมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้แม่เอาเครื่องสังเวยให้แม่กินแป้งหอมน้ำมันหอมให้ขัดหน้าใส่น้ำมันจ้ะนะ
ถ้าต้นพืชนี่ถ้าได้ตัดแต่งกิ่งไปมั่ง ผลที่ได้ก็จะออกดอกออกผลดีสมบูรณ์
แม่ประสบให้ลิงมาฝันมาจ้ะ
และนับแต่ปีพุทธศักราช 2504 เป็นต้นมา แปลงนาทดลองในพระตำหนักจิตรลดา ซึ่งมักเรียกกันว่านาในวังแห่งนี้ จึงเป็นทั้งประจักษ์พยาน ถึงน้ำพระราชฤทัยห่วงใยที่ทรงมีต่อชาวนาของประเทศ และยังได้ทำหน้าที่ เป็นหน้าบันทึกประวัติศาสตร์ของการปลูกข้าวในประเทศไทย แปลงข้าวที่เห็นนี้เป็นพันธุ์ข้าวไร่ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมือง ส่วนที่เห็นในบริเวณนี้ปลูกข้าวนาสวน เป็นข้าวพันธุ์ผสมที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่า
พระองค์ท่านได้ ทรงเลือกพันธุ์ข้าวต่างๆที่ปลูกว่าให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของแต่ละภาคของในประเทศไทยมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะตลอดทั้ง ข้าวไร่ที่ปลูกในที่สูงสำหรับ ชาวเขาสมัยแรกๆตั้งแต่ปี 2504 105 ก็มีพันธุ์ข้าวเก่าๆเช่นเป็นต้นว่าข้าวเหลืองใหญ่34ข้าวเหนียวสันปะตองเหลืองละแหงอันนี้เป็นต้นนะฮะพันธุ์ข้าวต่างๆเหล่านี้นะฮะต้องต้านทานเรื่องโรคเรื่องแมลงเพื่อชาวนาเอาไปปลูกแล้วไม่ต้องฉีดยา ปราบศัตรูพืชมากลงทุนน้อยแล้วพันธุ์เหล่านี้จะต้องสอดคล้องกับพันธุ์ที่รัฐบาลได้ส่งเสริมในช่วงระยะเวลานั้นๆด้วยเพื่อ วันข้างหน้าชาวนาได้พันธุ์ข้าวไปปลูกก็จะได้มั่นใจว่าข้าวพันธุ์นี้แหละที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมนี้ พระองค์ท่านได้ปลูกได้ผลดีมาแล้ว
ทุกวันนี้นาในวังยังคงทำหน้าที่เป็นสถานีทดลองข้าวในพระองค์ มีการปลูกข้าวพันธุ์มาตรฐานที่ส่งเสริมให้ชาวนาปลูก 8,000 และแปลงสาธิตแสดงพันธุ์ข้าวของรัฐบาล 48,000 พื้นนาในวังแห่งเกษตรบดีพระองค์นี้ จึงเป็นประดุจฐานสร้างขวัญและความมั่นคง ให้เกิดขึ้นในหัวใจของชาวนาทั่วแผ่นดิน แต่ทุกข์ของชาวนา ไม่ได้มีเพียงปัญหาเรื่องพันธุ์ข้าวเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชวินิจฉัย ในการแก้ปัญหาราคาข้าวเปลือกถูก แต่ข้าวสารกับราคาแพงว่า ทางออกก็คือการรวมกลุ่มกันในรูปสหกรณ์ พยายามให้ข้าวผ่านเพียงมือผู้ผลิต ผู้สีข้าวซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไปถึงผู้บริโภค ก็จะช่วยตัดปัญหาคนกลางออกไป ที่เห็นนี้ เป็นโรงสีข้าวซึ่งสามารถจัดตั้งกันได้เองเฉพาะกลุ่มเล็กๆทรงให้สร้างขึ้นเป็นตัวอย่างในสวนจิตรลดา พระราชทานนามว่า โรงสีปิ่นแก้ว เป็นโรงสีระบบแรงเหวี่ยง ซึ่งทั้งอาคารและอุปกรณ์ของทุกระบบ สร้างขึ้นจากแบบที่ประดิษฐ์ขึ้นได้เองภายในประเทศ แม้เป็นโรงสีขนาดเล็ก ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า คุณภาพและปริมาณข้าวที่สีได้ ไม่ได้เป็นผลที่เกิดจากขนาดของโรงสี ตามที่ราชการเชื่อถือหรือตั้งข้อกำหนดไว้ในเวลานั้น ยิ่งกว่านั้น โรงสีข้าวของพระองค์ยังได้ผลิตข้าวสารออกมาจำหน่ายในราคายุติธรรมด้วย อันเป็นแนวความคิด ที่จะเป็นทางออกให้ชาวนาและผู้บริโภคสามารถซื้อขายข้าวสารกันได้ในราคาที่พึงพอใจ แต่เดิมคำว่าปิ่นแก้ว เคยเป็นชื่อพันธุ์ข้าวที่ชนะเลิศในการประกวดข้าว World Grain Exhibition Conference ที่เมืองเรจิน่าประเทศแคนาดา เมื่อเดือนสิงหาคม 2476 อันเป็นผลให้ข้าวจากสยามประเทศเป็นที่รู้จักของชาวโลก ดูเหมือนว่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าวที่ผลิตจากโรงสีปิ่นแก้วของพระองค์ ได้นำชื่อเสียงพันธุ์ข้าวปิ่นแก้วในอดีต ให้กลับมาเป็นที่รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งรูปแบบโรงสีตัวอย่าง และวิธีดำเนินงานในรูปสหกรณ์ได้ถูกนำไปใช้เป็นต้นแบบ ในการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรในเวลาต่อมา ปีพุทธศักราช 2516 นาในวัง ก็ได้บันทึกเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงวิธีการเกษตรของชาวนาไทยอีกครั้ง โดยการทดลองปลูกพืชหมุนเวียนหลังทำนา แปลงพืชตระกูลถั่วชนิดต่างๆ เช่นถั่วเขียว ถั่วเหลือง เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการปลูกพืชเหล่านี้ นอกจากเป็นการเพิ่มรายได้แล้ว ยังช่วยบำรุงดินให้ดีขึ้นสำหรับการทำนาฤดูต่อไป ทุกวันนี้เมล็ดพันธุ์ถั่วที่เก็บเกี่ยวได้นั้น ได้พระราชทานให้โครงการต่างๆนำไปพัฒนาขยายพันธุ์เพื่อเกษตรกรตามท้องถิ่นต่างๆ แต่การทรงงานเพื่อชาวนาของพระองค์ ดูจะไม่มีวันได้ผ่อนพัก ด้วยทรงพบเห็นว่า ในบางท้องที่ผู้ปลูกข้าวกลับขาดแคลนข้าวบริโภค ธนาคารข้าวตามแนวพระราชดำริ จึงได้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2519 ธนาคารข้าวของพระองค์หมายถึง ศูนย์กลางข้าวของหมู่บ้าน ที่ให้บริการกู้ยืมข้าวเพื่อบริโภคหรือทำพันธุ์ โดยมีคณะกรรมการที่คัดเลือกจากราษฎรในหมู่บ้านเป็นผู้ควบคุม เมื่อชาวนาผู้ยืมข้าวไปใช้เก็บเกี่ยวข้าวได้แล้ว ก็จะต้องนำมาคืนธนาคาร พร้อมดอกเบี้ยเป็นข้าวจำนวนหนึ่ง ข้าวที่เป็นดอกเบี้ย ก็จะนำมาเก็บรวบรวมเป็นข้าวของกลาง เพิ่มพูนอยู่ในธนาคาร ทำให้ปริมาณข้าวที่หมุนเวียนในธนาคารไม่มีวันหมด ธนาคารข้าว จึงเป็นทั้งแหล่งรักษาผลประโยชน์ และแหล่งสำรองอาหารของผู้คนในหมู่บ้าน ดังเช่นธนาคารข้าว ของบ้านโศกนาคจังหวัดบุรีรัมย์
การจะตั้งธนาคารเขาขึ้นมามีเขากิน พออยู่พอกินนี่ก็ คือว่าชาวบ้านก็มีดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเป็นการหมุนเวียนกัน คือผู้ บ่มีกินนิสัยนะครับ แล้วก็มา กู้ยืมกันกินไป เรื่อยๆคือในฐานะว่าคนยากจนนี่มันสิ ฟื้นฟูขึ้นได้นะครับ
เรื่องธนาคารข้าวนี่ที่เขายืมไปเนี่ยนะครับ ที่ยืมไปปีนี้บ่ได้ กับพรผันกันไปปีหน้าทำ ปีหน้าบ่ได้อีหลีมันแรงจำเป็นอีหลีกับพรผันไป จนปีไหนเขาได้เขาสิเอามาแทนขึ้นคือเขาครับ
ต่อมา กรมพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการชักชวน ให้ประชาชนจัดตั้งธนาคารข้าวตามแนวพระราชดำริ ขึ้นในหมู่บ้านต่างๆจนถึงวันนี้ มีธนาคารข้าวถึงกว่า 7,000 แห่งทั่วประเทศ พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีนี้ ก็เป็นดังเช่นทุกปีที่ผ่านมา เกษตรกรจากทุกสารทิศ ต่างเฝ้าคอยเวลาที่ตนจะได้เข้าไปเก็บข้าวพระราชทาน เพื่อนำไปเก็บไว้เป็นมงคลแห่งผืนนา ซองบรรจุข้าวพระราชทานค่อนข้างเก่าซองนี้ คุณลุงจำนงได้เก็บรักษาไว้อย่างเทิดทูน ด้วยเมล็ดข้าวมงคลนี้เป็นขวัญแห่งชีวิต ที่ลุงจำนงได้ยึดมั่นมาตลอด อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย
เอามาก็มาเก็บไว้ไอ้ที่โต๊ะบูชาโต๊ะพระนะฮะโต๊ะพระแล้วไอ้โต๊ะพระของเรานี่ที่หนึ่งนี้ก็ยังอยู่ก็มีไอ้ กระดูกพ่อแม่บ้างแล้วก็พระตั้งมาแล้วก็พันข้าวมั่งนะแล้วก็มีธงอะไรอะไรยันเยินอะไรเนี่ย ก็เอา เก็บไว้ที่โต๊ะบูชาว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยไปไกลๆเนี่ยเราต้องเข้าหาพระนะก็บูชาก็เป็นสิ่งที่ สิริมงคลนะ
นับจากปีปฐมบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2493 ข้าวและชาวนา ก็อยู่ในสายพระเนตรของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้มาโดยตลอด มิมีสิ่งใด จะบันดาลความชุ่มชื่นในพระราชฤทัย ได้เท่ากับยามที่ทอดพระเนตรเห็นว่า โครงการพัฒนาในรูปแบบต่างๆของพระองค์ ได้ช่วยให้ชาวนาที่ยากจน สามารถผลิตข้าวได้พอเพียงที่จะเลี้ยงชีวิตให้ดีขึ้น
เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก20 ปีข้างหน้าประชากรอาจจะ80 ล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวจะไม่พอเราจะต้องซื้อจากต่างประเทศ นั่นน่ะนี่ที่มาที่นี่แล้ว ดีใจมากที่ ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมกันทำและชาวบ้านช่วยกันร่วมกันทำ เป็นผลสำเร็จ
ด้วยการอุทิศพระชนชีพ ของเกษตรบดีองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์นี้ จะรักษาให้ข้าว ยังคงเป็นพืชพันธุ์ที่อยู่เคียงคู่คำว่าไทยตลอดไป